สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเล่น Ahri อีกแล้ว เพราะว่า patch หกจุดหนึ่ง ดี ได้รับ buff นั่นเองนะคะ ซึ่งการ buff ก็จะมี skill หนึ่งแรงขึ้นนะคะ ส่วน skill สองมันก็ปรับให้เล็งศัตรูได้ดีขึ้นเนาะ เมื่อ charm ติดหรือตีศัตรูเนาะ skill สองก็จะเล็งไปหาแชมเปี้ยนนั้นๆก่อน ซึ่งในที่สุดมันก็ปรับให้เหมือน พี ซี สักทีเนาะ เดี๋ยวฉันจะลองใช้ให้ดูนะคะ คือเราตีก่อนแล้วเราก็ skill สองปึ๊บแล้วสองตามปรึบเข้าสามเม็ดเลิศในที่สุด finally ก็ทำแบบนี้ได้สักที เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบหนึ่ง ตีสองปลึบเข้าสามเม็ดแล้วรู้สึกว่าลูกไฟมันไล่เร็วขึ้นด้วยนะ เวลาเราตีศัตรูที่ตกเป็นเป้าหมายอะซึ่งดีนะ ฉันชอบการปรับนี้เนาะ มันทำให้ skill สองอะโดนศัตรูง่ายขึ้น ฉัน poke มาเรื่อยๆจนนางเลือดน้อยแล้วอะเอาอีกสักรอบไหมล่ะ อีกสักรอบไหมล่ะเนี่ย ลูกไฟมันใช้ง่ายมาก ไม่วอกแวกวุกวิกวกเวิกอะไรไปหา minion เลยเธอ คือดีอ่ะ ชอบการปรับนี้อ่ะ เลิศเลิศเดี๋ยวฉันว่าฉันคิวนางได้อยู่นะ เพราะว่ามี charm แล้ว แต่ว่า charm ห้ามพลาดแค่นั้น โอเคนางเสีย skill สามไปแล้ว เดี๋ยวรอ charm จึงยั่ว ignite โดนขากลับเอ้ยตายสิตาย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 โอเค First Blood เกือบไข่โปะแล้วไหมล่ะ จริงๆ ถ้าเมื่อกี้แฟดไป charm ไม่โดนนะ เท่ากับไข่โปะนะคะเมื่อกี้ เออ แต่ดีอยู่นะที่แบบ charm โดน เลยไม่ค่อยโปะเท่าไหร่ เดี๋ยวชิ้นแรกขึ้นเป็น Boots of Mana นะคะ ส่วนชิ้นต่อไปน่าจะขึ้นเป็น Luden นะ ตอนนี้ฉันก็เวลห้าแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มไปหาแก๊งออกล่าแล้ว เดี๋ยวฉันลองลงไปซ้อนล่างดีกว่า นางเจือดาวไปคันหนึ่ง เตรียมตัวเลยยั่วนางเจือดาวมาแล้วจ้า อุ้ยขอบคุณที่ Black Shield ให้นะคะ ก็เตรียมตัวนางเจือดาวเรือยั่วหนึ่ง นางเจือดาวเรือยั่วสอง นางเจือดาวเรือยั่วสาม นางเจือ <laughs> นางเจือดาวเรือยั่วสี่ โอ้ยพอได้ไหลแล้วมันลดนะ Ahri อะโอ้เดี๋ยวฉันกลับไปแล้วลิซันดาคือดันบ้านฉ่ำรวยเพจป้อมเลยอะเดลิซันดา รวยเพจป้อมไปเลยนะคะหนึ่งครึ่งครึ่งหลอดแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวฉันเคลียร์ อืม เดี๋ยวขึ้นไปซ้อนบนแล้วกัน น่าจะได้มั้งเนี่ยลิซันดาขึ้นไปแล้วด้วย กำลังไปกำลัง อุ้ยสามตัวเลยเหรอ แล้วเพื่อนเราได้หนึ่งแล้วอ่ะเตรียมตัวนี่แนทอ่ะชามยั่วนะ ชามยั่ว ชามยั่วโอเคเสียแฟดโอเคป่ะ เดี๋ยวกลับเลนก่อนลิซันดาอยู่บนอยู่เลย เดี๋ยวฉันเก็บปูก่อนแล้วกัน เวลาไปแกงน่าจะได้วิ่งเร็วๆ โอ้ย กว่าจะตุย คือยังไม่ได้ขึ้นรูเดนชิ้นแรกเลยอะ damage คือยังไม่มานะคะ เดี๋ยวฉันเคลียร์ creep ก่อน โอเค ลิซันด้ามา แบบไหนดี อ่ะ แบบไหนดี อาชามโดน แบบนี้โดนเรือยั่วไหม มี ulti เป้า มี ulti เป้า ไม่มีก็สู้ขิดไปนะคะ ถ้าเมื่อกี้มันมี ulti แล้วนางแช่ฉันคาป้อมนะ เป็นอีกภาพหนึ่งเลยนะคะเมื่อกี้ มามามาตอนล่างต่อ เดินแกงทั่วราชอาณาจักร ชามยั่ว สวยมาก โอเค ได้ของพอดี เดี๋ยวฉันกลับไปซื้อของก่อนละกัน มาแล้วนะคะ ชิ้นแรกลูเดน ส่วนชิ้นต่อไปคิดว่าน่าจะไปออกเป็น Infinity Orb นะ เราจะได้มีคริเวสช่ำๆ คืออยากได้มังกรน้ำแข็งอะ ลิซันดาจะมาไหม จะมีใครมาช่วยไหมนะ ต้องรอป่าเราก่อนมา เดี๋ยวฉันแกงล่างก่อนละกัน แต่ไม่มี ulti นะ แต่ถ้าชามโดนก็น่าจะได้หนึ่ง ชามยั่วแล้วได้หนึ่งจริง โอเค ดาเลียสมาหน่อย ว้าย ตายแน่เลยนางจีง โดนซ้อนแบบนี้ โดนซ้อนแบบนี้ โอเค ทารอนมาอีกถอยก่อน อุ๊ย ล็อกสวยนะ ปึ้ง โอ้โห ไม่มีอะไรจะต่อว่ะ ไม่มีอะไรจะต่อ combo เธอ ฉันอยากได้มังกรน้ำแข็ง ดาเลียส ดาเลียสเข้าหน่อย ฝั่งนู้นคือเลือดน้อยกันหมดแล้ว มาเอาเลย ได้อยู่แหละ เดี๋ยวฉันจะเก็บชามไว้ให้ถ้าทารอนหรือตัวไหนมา แต่คิดว่ามันน่าจะรีกลับบ้านไปแล้วแหละ เพราะว่า อุ๊ย อย่านะคะโซน่า โอเคนะ ฉันถอยนะ ฉันกลับไปกันป้อมก่อนนะ เดี๋ยวฉันว่าไปซ้อนบนก่อนละกัน แล้วค่อยมาเอา object นาซัสจะได้มาช่วยเราด้วย โอเค อุ๊ย ไม่ถึงอะ ไป object ได้เลย มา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  แต่ฉัน โอ้ ทารอนอยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวหว่านตรงนี้ให้ โอเค นาซัสก็มานะคะ เดี๋ยวฉันเตรียมชามเอาไว้เผื่อทารอนมาอยู่แถวนี้ อ่า แล้วมีตัวมาแล้วหนึ่ง ปึ้ง แล้วโดน เอาแบบนี้มันก็ต้องยั่วปะ ต้องยั่วแฟดตามเลยปะ จิกวิกนางแม่มดแล้วนะคะหนึ่ง ปล่อยกลางได้ไหม please please พี่ชายคนดี สุดหล่อ ก็ยังเหลียว ปล่อยกลางเหอะ เออ ตบมือแปะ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  ทำดีมากค่ะคนหล่อ อ่ะ แล้วไม่มาเอาเพจหรอ ดาเลียส อ่ะ ไม่เป็นไร ฉันกินเองก็ได้นะ เงินบอมแตก โอเค จริงๆเราดู คนฝั่งนั้นดูย้ำเลนล่างเรามากอ่ะ เอาดีๆ ฉันไม่น่าตามทันนะ มันน่าจะกลับไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดันมินเนี่ยนให้ก่อนแล้วกัน ไม่ให้มันเข้าป้อม โอเค ชามโดน ตามหน่อย ตามหน่อย สวยมาก ตามหน่อย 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 เลยยั่วนางเสือดาว เลยยั่วนางเสือดาวอีน้อยเย้ ช่วยหน่อย ถอยก่อนเชียไม่อยากโดน shutdown ถอยก่อน ชิ้นที่สามฉันขึ้นไป Malignance นะคะ คือฉันอยากได้ cooldown ulti เราจะได้เลื้อยยั่วบ่อยๆด้วยแหละประเด็น นะ โหเราเพื่อนเราลึกเกิน ลิซันดาก็คือซ้อนฉ่ำเลยนะคะ เพราะฉันว่านางมีหวานตรงนี้ ถอยก่อน โอเค ลิซันดาเสียแฟตค่ะ อันตราย เพื่อนซ้อนได้นะน่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะที่ใส่ Black Shield ให้ ขอบคุณนะคะที่ support ผู้หญิงคนนี้ เขาไม่เกาะ ลิซันดา ulti ตามตามเก็บลิซันดา สวยมาก โอ้ยใครจะไปโผล่หน้าก็ไปโผล่ก่อนแล้วกันนะ ฉันไม่โผล่หรอก ฉันกลัวขิดไปในวันที่ดือ แบบใดแบบใดแบบใดชามยั่วแล้วโดนสวยมากค่ะ แล้วแล้วแล้ว support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้แล้วอุ๊ยบอกกันนะเธอเชิดเกิน เธอเชิดมาก เธอลดเธอเดิน โอ้โห เธอไม่รอด โอ้ยเราแบบ นางเกวนมันรอดอ่ะ ขอโทษนะคะมอร์กาน่าที่ฉันไม่สามารถทำภารกิจจักรวาลได้ ถ้าได้มังกรแล้วฉันว่าฉันถอยก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปหาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอซื้อลาบาดอนนะ โอเค อืม ก่อนลาบาดอนฉันอัพรองเท้าเป็น Quicksilver ละกัน เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะลิซันดาโซน่าน่ะ ถ้ามันจับฉันได้นะ ฉันเตรียมตัวสู่ขิตซึ่งไม่ดีแน่นอน เพียนเพียรอด้วย โอ้โห ไปรอดกันไหมล่ะเนี่ย จะไปรอดกันไหมล่ะเนี่ย กำลังตามปุย อันติเลยละกัน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง โอเค ยังไงเราก็ cooldown เร็วอยู่นะคะ โอ้โห นาซัต คุณพี่ก็ลึกเกิน ฉันรู้อยู่ว่าเธอเกิด แต่คือแบบ เธอต้องระวังตัวหน่อยนะ เธอเกิด เธอเก่งอยู่แล้ว แต่เธอต้องระวังตัวด้วยนะคะ อย่าให้โดน shutdown นะ ว่าและสภาพ ไม่น่าชมเลย เวลาชมแล้วอาถรรพ์ชอบทำงานเด้อ ฉัน solo queue นางได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่านางมีหวาดหรือเปล่า ดูท่านไม่น่าจะมีหวาดนะ ถึงนางแช่ฉัน ฉันมีล้างอ่ะ ก็ไม่เป็นไร ถึงนางแช่ตัวเองก็ ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน แต่ความโป๊ะจะเป็นศูนย์ไหมนางวาร์ปตรงเนี้ย ความโป๊ะเป็นศูนย์ค่ะ โอเค นางแช่ตัวเอง ก็เตรียมตัวสู้คิดไปนะว้า ชามยัว ชามยัว เอาไหมล่ะคุณพี่ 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 เฮ้ย ถ้าโดน shutdown เมื่อกี้ก็ชิบหายอยู่เด้อ ก็ยังดี อ่ะเดี๋ยวฉันเคลียร์ minion wave นี้แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้ลาบาดอนพอดีแล้วแหละ โอเคค่ะ ตอนนี้คือได้ลาบาดอนแล้วนะ ก็น่าจะ เอ่อ damage โหดระบีแล้วนะ จัดจ้านพอสมควร อ๋อเพื่อนโดนเข้า เพื่อนหญิงพลังหญิง อุ้ยแล้วมอร์กาน่าล็อกสวยมาก ตามต่อได้ไหม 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 โอ้ my god อุ้ย เรียบร้อย น่าจะสู่ขิตแล้วมั้ง แล้วเพื่อนคือมาซ้อนฉ่ำช้อนดีมาก โอเค วาง object ก่อนไหมรถสนใจคนก่อนโอ้โหแล้วป่าอย่าเพิ่งขึ้นไปนะอ้ายโอ้โห เกือบ ไม่เป็นไร ฉันจะล้างแค้นให้เธอเองมอร์กาน่า นี่แน่ คือแบบใจหายตกไปที่ตะตุ่มมาก ดีนะที่ฉันล้าง object ให้ได้อะช่วยมังกรหน่อยค่ะ เปิดมังกรรอแล้วเนี่ย เปิดมังกรรอแล้วเนี่ย อุ้ยนางเกวน เอาสิ ถ้าเธอมาสู้กับฉันตอนนี้บ้านก็แตกไปเลย เพราะว่านาซัตดันอยู่ เลือกเอา โอเค หล่อนเลือกบ้านนะ ซึ่งเลือกได้ดีค่ะ Good choice กันบ้านก่อนเนาะ object ไม่เป็นไรหรอก เอ่อ คืออันนี้วิชาประมาทหกศูนย์หนึ่งหรือเปล่าคะ เธอจะไปโซโล่เดี่ยวๆไม่ได้นะคะ ชิบหายแล้วมอร์กาน่า support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ ไปตอแหลกันค่ะ ไปตอแหลกันค่ะ ไปตอแหลกันค่ะเลยยั่วนางเจือดาวสวยมาก อืม ไม่น่าทันนะ ไม่ทันอะโอเค ไม่เป็นไร ถอยก่อนก็ได้ ชิ้นสุดท้ายฉันขึ้นเป็นมงกุฎนะคะ ตอนนี้คือฉันทำ challenge ฉันจะไม่ยอมขิดในเกมนี้เนาะ แล้วค่าหัวฉันก็ฉ่ำเกิน ถ้าใคร shutdown ฉันได้อาจจะเกมเผ็ดได้นะคะ เกมพลิก ช่วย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 กันหน่อย ดาเลียสเดินมาน่าจะพอดีนะ นาซัตคือล่อให้ฉ่ำแล้ว ฝั่งนู้นคือโดนนาซัตล่อซื้อไปแล้ว ฉันว่าน่าจะทัน เดี๋ยวเก็บชามเอาไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อใครจะมา โอเคมอร์กาน่าน่าจะได้แล้ว เตรียมตัวล่าเหรอ นางเจือดาว เตรียมตัวรับบทนางเจือดาวเลยย้วนหนึ่งชามย้วนหนึ่งอ่ะได้ละ นางลูเซียนแกไม่รอดหรอก นางเสือดาวเลยยั่วหนึ่งโอเค อุ๊ย แล้วจริงคือ ulti ปึ้งในวินาทีสุดท้ายเวอร์นะคะ <laughs> คือจริงตอนนี้นางโดนยำนะ ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ แต่ยังดีที่นาซัตเราเกิดฉ่ำมากนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิป Ahri ที่ได้รับการ buff นะ ส่วนตัวฉันชอบ skill สองที่ปรับมานะ คือใช้ง่ายขึ้น skill หนึ่งก็แรงขึ้นด้วย น่าจะมีคนเล่นนางเพิ่มมากขึ้นหลังจาก buff เนาะ แต่จะมีคนเล่นมากขึ้นกว่านี้ ถ้านาง remodel นะคะ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ และใครยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย